วันนี้นะครับก็ฝนตก หนักเลย ทุกคนเห็นไหมน้ำท่วม อันนี้ข้างหลังนี่ น้ำยิ่งท่วมเลย โอ้โห ฝนตกหนักแล้วครับสถานการณ์นี้ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่และต้องฟังผู้ใหญ่เป็นอย่างมากเลยนะครับ ไม่ทำมาเสียงานเสียภารกิจนะครับ ไม่ทำเป็นตัวถ่วงด้วย รอผู้ใหญ่เขาก่อไฟหุงข้าวกัน ตอนนี้ ก็ เราอยู่ในเต็นท์ชั่วคราวที่พักชั่วคราว เต็นท์ผมก็จะเปียกแบบนี้เลย ลูกผู้ชายนะ ใครคิดว่าสนุก คิดใหม่ไปเลย นี่นะครับต้นกล้วยล้มใกล้เต็นท์ผม ที่ผมโยนเปลือกส้มลงไป เพราะว่ามันจะไล่ยุงได้นะครับ นี่คือถุงนอนของผม ที่อยู่ด้านในกระเป๋านี้ เดี๋ยวผมจะโยนไปข้างใน เดี๋ยวผมก็จะนอนใน ถุงนี้แหละ ถ้าผมนอนตรงนี้แล้วผมระแวงว่ามันจะมีปลิงหรือตัวทากมาเกาะ ปลิงหรือตัวทากนี่ไม่ใช่ปลิงที่อยู่ในแม่น้ำนะครับ ปลิงบกนี่แหละ มันจะคลานเข้ามา คลานเข้ามา แล้วมันก็จะเข้าไปในรองเท้า แล้วเวลาผมไม่รู้ว่ามันอยู่ในรองเท้า ผมก็จะโดนดูดเลือด เพราะฉะนั้น ผมเตรียมพร้อมมาแล้ว อันนี้อยากให้ทราบนะ ยัดให้มันสนิทเข้าไปไม่ให้ตัวอะไรมันเข้าไปได้นะครับ และอีกอย่างตัวทากหรือตัวปลิงที่ผมบอกมันไม่ชอบสารเคมี เพราะฉะนั้นการฉีดสเปรย์กันยุงมันเลยช่วย ทั่วทั้งรองเท้าเลยก็ได้นะครับ เผื่อมันปีนเข้ามา เพื่อนๆนำเอาไปใช้กันนะครับ ถ้าใครไม่ใช้แบบผมก็ใช้แบบอื่นได้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อีกอย่าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ